คอนเซ็ปต์ของเราง่ายๆเลยค่ะ มากกว่าภาษาคือการนำไปใช้ ให้เด็กๆใช้ภาษาได้จริงในชีวิตประจำวันและรู้จักเอาตัวรอด
What color is it? Green. Very good. Number open.
หลักการสอนของที่นี่ก็คือเน้นการเรียนผ่านกิจกรรม แล้วเรียนอย่างมีความสุข เมื่อเด็กเรียนอย่างมีความสุข เขาก็จะทำให้มันได้ดีค่ะ
Dr. Monkey. Can you give a kiss? Wow, okay, very good. See.
Playgroup จะให้บริการน้องๆตั้งแต่ 1-3 ขวบนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยเรียน ให้เขารู้จักสังคมเล็กๆก่อนที่จะก้าวไปที่สังคมใหญ่ๆ ไปเจอโรงเรียนใหญ่ๆ ทำตัวยังไง ต้องปฏิบัติตนยังไง ต้องมีมารยาทยังไง ต้องทำตัวยังไงกับเพื่อนใหม่ ต้องทำตัวยังไงกับเพื่อนร่วมคลาส หรือว่ากับคุณครู แล้วก็เจอคนแปลกหน้าค่ะ ให้เขารู้จักรอ รู้จักแบ่งปัน เด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่อง 1 การติดคุณพ่อคุณแม่ 2 การเข้าสังคม 3 ยังทำตัวไม่ถูกอะค่ะ กับเพื่อนใหม่
Oh, very good. What color is that? Red, very good. Open. Mama. Oh, wow.
หลักสูตรทฤษฎี Montessori ก็คือเน้นนักเรียนเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ให้เด็กรู้จักเอาตัวรอดได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ พัฒนาทักษะทั้งด้าน EQ IQ แล้วก็ MQ นะคะ ของเราจะไม่มีการมานั่งท่องจำว่าวันนี้ต้องท่องคำนี้จำคำนี้ แล้วก็ของที่นี่เนี่ยเราใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารอยู่แล้วค่ะ เด็กก็จะได้ทั้งภาษา ได้ทั้งมารยาท ได้ทั้งวัฒนธรรม ได้ทั้งสังคมค่ะ ในตัวเดียวกันเลย โดยการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารค่ะ ทุกครั้ง หลังจากที่จบคลาสอะค่ะ คุณครูจะมีบีฟกับผู้ปกครองด้วย เพื่อให้ผู้ปกครองช่วยกันต่อยอดความสามารถของเด็กต่อไป อย่างเช่น น้องทำอะไรได้ดี น้องทำอะไรได้ น้องทำอะไรไม่ได้ วันนี้น้องยังไม่มีสมาธิ วันนี้น้องยังอ่านหนังสือไม่ออก วันนี้น้องยังพูดออกมาไม่ชัด อันนี้ค่ะ ผู้ปกครองจะรู้เลย แล้วก็เอากลับไปใช้ แล้วก็ repeat ซ้ำได้ เพื่อที่จะทำให้เด็กได้พัฒนาแล้วก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ